สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสมบัติทัวร์นะคะภูเก็ตกรุงเทพนะคะ เป็น VIP Supreme ยี่สิบ ที่นั่งนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง นะคะ ซ้ายขวาก็คือมีความ private แบบนี้เลยค่ะ พื้นที่ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ก็จะมีตัวปรับระดับนะคะ อัตโนมัตินะคะ ทั้งเอนเบาะแล้วก็ยกตัวที่รองขาขึ้นนะคะ ก็ยืดขาได้สบายเลยค่ะ ด้านบนก็จะมีช่องแอร์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น signature เลย เพราะว่ารถทัวร์ไทยเนี่ยแอร์หนาวจริงๆ ส่วนด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะมีจอแบบ touch screen นะคะ ตัวนี้ก็จะมีพวก entertainer ต่างๆ แต่เราไม่ได้เปิดใช้ ในส่วนของข้างเบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟอ่านหนังสือ ซึ่งสามารถแบบปรับทิศทางได้ตามใจเลย แล้วก็นี่นะคะ สิ่งที่รถมีให้ก็คือจะเป็นเครื่องดื่มก็คือนมนะคะ รอบนี้ดีมากเป็น Good Mate ทุกคน I love อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นผ้าเย็นนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะใช้แบบเช็ดมือต่างๆ แล้วก็นะคะน้ำดื่ม ตราคูลิคู แล้วก็จะเป็นพวกขนมนมเนยต่างๆค่ะทุกคนรอบนี้เนี่ยถือว่าแบบจัดเต็มมากขึ้นมารอบก่อนหน้าเนี่ยไม่ได้แบบขนมเยอะอย่างนี้นะ ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นสิ่งนี้ค่ะทุกคนผ้าห่มก็คือแบบใช้ช่วยชีวิตเราในคืนนี้ และนี่อีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบก็คือมันจะมีนี่ที่ชาร์จแบตนะคะ ก็จะมีรูทั้งแบบ Type C แล้วก็ ยู เอส บี เลยแบบสะดวกสุดๆ นี่ใช้งานได้จริงนะคะ ทดสอบมาแล้วขอแอบกินขนมพอกรุบกริบ อันนี้เราก็พกมาเองเนาะเป็นหมอนรองคอ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ enjoy your trip ค่ะ เจอกันกรุงเทพค่ะ